بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักนะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่ง ในช่วงของเสบียงธรรม สิ่งที่จะได้นำเสนอในวันนี้นะครับก็คือเรื่องของวันศุกร์หรือการละหมาดวันศุกร์นั่นเอง วันศุกร์แรกนะครับที่ได้มีการบันทึกในประวัติศาสตร์ อิสลามนะครับ ผู้ที่ทำหน้าที่ละหมาดวันศุกร์ คนแรกเนี่ยไม่ใช่นบีนะครับเพราะว่าวันศุกร์ได้ บัญญัติของวันศุกร์วันศุกร์ลงมาแต่ท่านนบีอยู่ที่มักกะ ที่มักกะนั้นก็ยังไม่สามารถที่จะรวบรวมรวบรวมทำ ทำละหมาดที่เป็นญะมาอะห์ได้เพราะว่ามุสลิมนั้นยังไม่เข้มแข็ง แต่ท่านนบีก็ให้ซอฮาบะห์ไปบอก ผู้ที่อยู่มะดีนะห์ให้มีการทำวันศุกร์ วันศุกร์แรกที่เริ่มทำในประวัติศาสตร์นั่นก็คือ อาก็คือคนที่ชื่ออัสฮัดอิบนุซูรอเราะห์ ซึ่งก็ได้ทำการละหมาดที่มะดีนะห์ ได้นำละหมาดนะครับที่ ที่คอตบะห์เป็นชื่อ ที่รู้จักกัน ที่เมืองมะดีนะห์ ส่วนที่ไม่ใช่มะดีนะห์นะครับวันศุกร์แรกที่ทำกันก็ที่ชื่อเมืองว่ายาวาซี เป็นกอริยะที่อยู่ระหว่างชุมทาง ของบะฮรอย บะฮเรน ก็เป็นที่ มี มีบอกไว้ในประวัติศาสตร์ นี่ก็เรื่องของ วันศุกร์นะครับ ใน วันศุกร์นั้นก็มี บทบัญญัติที่บอกไว้ในกุรอาน อย่างชัดเจนนะครับ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่า ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานู อิซานูดียลิศศอลาติมินยะมิลจุมอะห์ ฟัสเอาอิลาซิกริลลาฮิวะซะรุลบัย ซาลิกุมค็อยรุลละกุมอินกุนตุมตะละมูน โอ้ผู้มีอีมานทั้งหลาย เมื่อ ถูกเรียกให้ ไปทำการ ละหมาดนะวันศุกร์เนี่ยเจ้าก็จง รีบไปยังการรำลึกถึงอัลลอฮ์และให้เลิกการค้าขาย นั่นเป็นสิ่งดีสำหรับท่านทั้งหลายหากท่านทั้งหลายทราบ นี่ก็เป็น อายะกุรอานที่บอกเมื่อได้ยินเสียงอาซานวันศุกร์ให้รีบไป ไม่ใช่ยังทำนู่นทำนี่ติดอยู่ค้าขายก็ไม่เลิก ไม่ได้นะครับต้องปิดร้านแล้วก็ไปละหมาดวันศุกร์ไปอยู่กลางไร่กลางนากลางสวนก็ต้องเลิกพักแล้วก็ มาละหมาดวันศุกร์ ส่วนจะละหมาดวันศุกร์เสร็จแล้วจะไปทำต่อก็ไปทำได้ แล้วมีกุรอานบอกไว้ ส่วนหะดีษเนี่ย ก็มีรายงานท่านอบีฮุรอยเราะห์บอกว่าท่านรอซูลได้กล่าวว่า นะฮนุนอาคอรูนเราเนี่ยเป็นประชาชาติยุคสุดท้าย ที่ไม่มีนบีมาอีกแล้ว อัสซาบิกูนยะอุมุลกิยามะห์แต่ว่าไปวันกิยามะห์เดี๋ยวเราจะเป็นประชาชาติที่ ไปก่อนเลย เบียดีอนุมุตุลกิตาบินกอบลินาทั้งทั้งที่เขานั้นได้รับคัมภีร์ มาก่อนหน้าเรา นะครับแต่ว่าไปวันกิยามะห์นั้นไม่ ไปทีหลังเรานะครับ อัลลอฮ์กำหนดนบีอัลลอฮ์ให้กำหนดวันศุกร์ เป็นวันรื่นเริงเป็นวันที่ต้องละหมาด ส่วนพวกยะฮูดีนะครับก็เอาวันเสาร์ เป็นวันหยุดนะเป็นวันรื่นเริงภายในสัปดาห์พวกนัสรอนีเขาบอกเป็นวันอาทิตย์นะ ฉะนั้นถ้าเราทำงานเนี่ยจะให้ดีแล้วเราก็ควร ถ้าจะหยุดนะครับในประเทศที่เป็นมุสลิมเขาจะหยุดวันศุกร์ เพราะว่าเป็นวันอีดของเราคนจะได้ไปละหมาดไปอะไรต่ออะไรไม่ขาดวันศุกร์ ส่วนเสาร์อาทิตย์นั้นก็เป็น วันอีดประจำสัปดาห์ของ พวกยิวและคริสต์ ตอนนี้ วันศุกร์เนี่ย สนับสนุนให้เรานั้นมา มาสู่เรา แต่เนิ่นๆแล้วก็อาบน้ำมา อาบน้ำวันศุกร์มาเลยนะครับไม่ใช่มาวันศุกร์แบบมอมแมม เหม็นนะ ศาสนานี่ให้ อาบน้ำวันศุกร์ท่านนบีว่ากัสลุยามินจุมะวาญิบุนอะลากุลิมุฮตะลิม การอาบน้ำในวันศุกร์นั้นจำเป็นสำหรับคนที่ เป็นผู้ใหญ่แล้วทุกคนมีการฝันแล้วทุกคนนะครับ ก็ครั้งหนึ่งท่าน อุมัรเนี่ยกำลังขึ้นคุตุบะห์อยู่ แล้วก็มีชายคนหนึ่งมา มา แล้วตัวมอมแมมเลยบอกนี่มันกี่โมงแล้วอุมัรก็ถาม ชายคนนั้นบอกฉันนี่รีบมาเนี่ยงานมันยุ่ง ต้องเนี่ยไม่ได้อาบน้ำมาเลย อาบน้ำละหมาดมาอย่างเดียวอุมัรกวนเนี่ยฉันได้ยินท่านรอซูลว่า วันศุกร์เนี่ยนะจะต้องจำเป็นต้องละหมาด บรรดานักวิชาการก็บอกว่า เป็นสุนนะนะครับสมควร ไม่ไม่ถึงขั้นวาญิบนะก็คือสมควรที่จะ อาบน้ำให้หอมให้หอมให้สะอาดแล้วก็ใส่น้ำหอมให้ดี ใครที่มาวันศุกร์ในชั่วโมงแรกเนี่ยท่านนบีว่าเหมือนอย่างทำกุรบานด้วยอูฐ ส่วนใครมาชั่วโมงที่สอง ก็เหมือนกับเขานั้นทำกุรบานด้วยวัว ส่วนใครมาชั่วโมงที่สามก็เหมือนกับว่าเขานั้นทำด้วยแพะที่มีเขา ส่วนใครมาชั่วโมงที่สี่ก็เหมือนกับว่าเขา ทำด้วยกอรบัดดายาอย่าด้วยไก่ ใครที่ไปชั่วโมงที่ห้า ก็สุดท้ายก็เหมือนกับได้อะไร ทำกุรบานด้วยไข่ ดังนั้นเมื่ออิหม่าม สุดท้ายอิหม่ามมา ขึ้นคุตบะห์แล้วเนี่ยมลาอิกะฮ์ก็จะมาฟัง การซิกรุลลอฮ์ของเขาด้วย อันนี้ก็เป็นการสนับสนุนให้เรา มาละหมาดวันศุกร์นะครับ ส่วนคนที่ไม่ได้ ไม่ได้ทันฟังคุตุบะห์ แต่ว่ามาทันรอกอัตหนึ่ง ถือก็ยังได้วันศุกร์อยู่นะครับ ท่านนบีว่ามันอัดรกะรอกอะตันมินัลจุมอะห์ ฟัลยริฟอิลัยฮาอุครอใครที่มาวันศุกร์ทันหนึ่งรอกอัต ก็ให้ทำเต็มไป ก็ตัมมัสลาตุฮูการละหมาดเช้าก็ถือว่าสมบูรณ์ แต่ถ้าคน มาไม่ได้ทั้งรักอัตหนึ่งเลย อิหมัมรุกัวไปรักอัตที่สองแล้ว ก็ให้เขา ทำตามอิหมัมไปนะครับก้มสุญูดลงไปแต่ให้ทำสี่รักอัตเท่ากับเขานั้นละหมาด วันซุฮรนะครับไม่ใช่วันศุกร์ เพราะว่าเขา ไม่ทันรักรักอัตหนึ่งเลย อันนี้ก็เป็น แนวทาง ส่วนคนที่เข้ามาในขณะก็ทำคุตบะห์อยู่ ก็ต้องละหมาดตะฮิยะตุลมัสยิดสองรักอัต ส่วนคนที่มาก่อนตะฮิยะตุลมัสยิดไปแล้วแล้วเข้าอาจารย์ ก็ไม่ต้องลุกขึ้นละหมาด สุนนะรอวาติบนะเพราะสุนนะรอวาติบวันศุกร์นั้นไปอยู่ หลังละหมาดวันศุกร์ ไม่ใช่อยู่ด้านหน้านะครับบางคนเนี่ย ไม่เข้าใจนี่ก็เหมือนละหมาดบ่าย พอเวลาเข้าไปละหมาดตะฮิยะตุลมัสยิดแล้วแล้วก็ พออิหมัมมาเขาอาจารย์กันขึ้นอีกอันนี้ก็ไม่ใช่นะครับเราก็ให้ตั้งใจฟังคุตบะห์เลยเพราะเราละหมาด ตะฮิยะตุลมัสยิดไปแล้วยกเว้นถ้าเรามายัง เขาอิหมัมมาขึ้นคุตบะห์ไปแล้ว เรายังไม่ละหมาดตะฮิยะตุลมัสยิดก็ละหมาดไป ในกรณีที่อิหมัม มาถึงเขาอาจารย์อยู่วันศุกร์เนี่ย อุลามะก็บอกว่าให้เราละหมาดตะฮิยะตุลมัสยิดไปเลยเพื่อจะได้ฟังคุตบะห์นะครับ บางคนก็รอรับอาจารย์ ซึ่ง แนวทางที่บรรดานักวิชาการก็บอกว่า ถ้าไม่ใช่วันศุกร์ก็ให้รอรับอาจารย์ไปแต่ว่าวันศุกร์เนี่ยมีคุตบะห์ให้เรารีบทำตะฮิยะตุลมัสยิดแบบ สั้นๆแล้วก็ อะไรครับแล้วก็ฟังฟังคุตบะห์นั่นเอง การที่เราคุยกันขนาดคุตบะห์เนี่ย อันนี้ก็ถือว่าเป็นการละวอนะครับมันเป็นเรื่องเล่นเป็นเรื่องสนุกสนาน ที่ท่านนบีว่าใครเมื่ออิหมัมเมื่อคนเตะขึ้นคุตบะห์แล้วก็อย่า ไปคุยกัน มันอย่าแต่การละมะกอดละวอใครที่คุยกันก็เท่ากับ ทำเป็นเรื่องเล่นทำเป็นเรื่องสนุกสนาน ประมาณละกอพลาจุมาแต่ละใครที่ละกอก็ไม่ได้จุมา อันนี้ฉะนั้นก็ให้เรานั้น ตั้งใจฟังถึงแม้ว่าเรามาที่หลังเนี่ยเขาบอกคนเข้ามามัสยิดทีหลังก็ไม่ต้องให้สลาม นะครับให้ให้เข้ามาเลย อันนี้เป็นมารยาทอย่างหนึ่ง ส่วนคุตุบะห์เนี่ยเขาบอกว่า ในรุกลของคุตุบะห์หนึ่งคนที่เป็นคอเตบ ในคุตุบะห์ต้องมีอัลฮัมดุลิลละห์เป็นการสรรเสริญอัลลอฮ์ วัสนะอัลลอฮ์สรรเสริญขอบคุณอัลลอฮ์ แล้วก็กล่าวกะลิมอชะฮาดะห์คือว่าอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดูอันมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์เนี่ย แล้วก็ทำกันแล้วก็เตือนผู้คน ยากุบิตักวัลลอฮ์ว่าไป อันนี้ก็เป็น เงื่อนไข และในคุตบะห์ก็ต้องมีการ อ่านอายะกุรอาน แล้วก็ สรรเสริญ อัลลอฮ์กล่าวกะลิมอชะฮาดะห์แล้วก็ศอลาวาตท่านนบี ก็ มีแค่นี้นะครับมีที่เป็นหลักๆใหญ่ๆส่วนบาง คนบอกว่า มัน รุกลของศาสนาก็ไม่ค่อยจะเหมือนกันนะครับ บางคนก็บอกอย่างหนึ่งคนบอกอีกอย่างหนึ่งอาจจะไม่ตรงกัน ก็ไม่เป็นไรนะครับเรื่องของ มัซฮับเนี่ยก็มี เรื่องของความไม่ตรงกันในการมุมมองได้เรา ตามมัซฮับไหนมีแนวทางอยู่ก็ปฏิบัติไปตามนั้นไป อย่างเช่น หลายๆเรื่องเช่นกุนูซูปออะไรต่างๆเนี่ยมีความเห็นที่แตกต่างกันเสมอ แต่เราก็ต้องศึกษาว่าอันไหนมัน มันแตกต่างแล้วมันมีหลักฐานที่แน่นหนากว่ากันก็ปฏิบัติไปตามนั้นนะครับ ครับนี่ก็เป็นเรื่องนะ วันศุกร์ก็คิดว่าคงจะให้ความเข้าใจกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้พอสมควรนะครับวันนี้หมดเวลาลงพบกันใหม่ในโอกาสต่อไป อัลลอฮุวะลีตอฟิกวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์